สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับจ่านิวบุกพบทหารสงสัยทำไมตามไม่เลิกลั่นไม่มีคนจ้างไม่เคยรับเงินนะครับ เมื่อเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าห้าแปด นายศิรวิทย์เสธีธิวัฒน์ หรือจ่านิวตัวแทนกลุ่มประชาธิปไตยศึกษา นาง พัฒนันชาญกิจแม่จ่านิวพร้อมทนายเดินทางมาที่ วัสดุ ที่สนามซอยนิมิตใหม่หลังหนึ่งแขวงทรายกองดินเขตคลองสามวาเข้าพบกับทางเจ้าที่ทหารรอสองพันสองรอประจำพื้นที่คลองสามวาเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับกรณีเมื่อวันที่ สี่ ห้า หก ธันวาคมที่ผ่านมามีเจ้าที่ทหารเข้ามาภายในบ้านและมีการติดตามอยู่ตลอดเวลาทำให้รู้สึกเหมือนถูกคุกคาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าต่อมาทางเจ้าที่ทหารได้เชิญจ่านิวเข้าพูดคุยเกี่ยวเรื่องดังกล่าว โดยไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปฟังการพูดคุยโดยเด็ดขาดจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ได้เชิญคุณแม่ของจ่านิวเข้าตาม ตามเข้าไปในภายหลังครับโดยใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีในการพูดคุย ด้านนายศิรวิทย์กล่าวว่าหลังจากการพูดคุยกับทางเจ้าที่ทหารก็ยืนยันว่าหลังจากนี้จะไม่มีการเข้าไปเพื่อทำให้เกิดความไม่สบายใจอีกในส่วนของทางเจ้าที่นั้นก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามหน้าที่ของเจ้าที่ในส่วนวันนี้ก็เพียงเข้ามาคุยในส่วนของตนเนื่องจากในเรื่องดังกล่าวทำให้ตนรู้สึกเหมือนโดนคุกคามหลังจากมีทางเจ้าหน้าที่ทหารได้โทร เข้ามาพูดคุยกับแม่ของตนจนทำให้เกิดความไม่สบายใจ แก่ทางครอบครัวจากการพูดคุยกับทางเจ้าที่โทรเข้ามาคุยกับแม่ของตน ก็เป็นตั้งคำถามในเชิงกดดันอาทิใครเป็นคนจ้างในเรื่องของการจัดกิจกรรมดังกล่าว ออกสื่อแล้วโดนด่ายังจะออกอีกไหมเป็นต้น ซึ่งทำให้ตนรู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่งตนไม่เคยรับเงินจากใคร ให้สังเกตกับความเป็นอยู่ในปัจจุบันทั้งนี้ในส่วนของการจัดกิจกรรม ในช่วงนี้ก็คงขอเบาลงก่อนเนื่องจากเป็นช่วงสอบ ของทางมหาวิทยาลัยแต่ยังยืนยันว่าจะมีการจัดกิจกรรมต่อไป และไปเที่ยวกันตามปกติแต่คงไม่ถึงกับครั้งที่เดินทางไปราชบุรีก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากให้สัมภาษณ์แล้วเสร็จ จ่านิวและครอบครัวเดินทางกลับบ้านและไม่ได้มีการควบคุมตัวแต่อย่างใดนะครับ